สวัสดีครับ ร้าน pro gamer ครับ วันอังคารที่ สิบสอง นะครับ สิงหาคมนะครับ ก็นี้นะครับ มีลูกค้าเข้ามานะ ก็คลิปเดียวนะครับ วันนี้ก็ลูกค้ามี สามรายนะครับ รายหนึ่งก็เป็นเกม Ball Winning นะครับ ปี สองพัน นะครับ แล้วก็อีกรายหนึ่งก็ Final Fantasy Tactics อีกรายหนึ่งก็ Dance Dance Revolution Extreme นะครับ ภาคหนึ่งนะ Extreme หนึ่ง นะครับ อ่า ตามนี้นะ ก็วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองแล้วก็ไปส่งให้เหมือนเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้หยุดนะ ก็คือเนี่ยทำงานเคลียร์ให้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาออกไปส่งของให้นะ <coughs> วันนี้ลูกค้าทั้งสามรายโอเคเลยนะครับ ใช้โค้ด ส่งฟรีกันมาทั้งสามรายเลยนะ ไม่รู้ติดตามช่องผมหรือเปล่า อันนี้ก็ขอขอบคุณนะ ถ้าติดตามช่องผมนะครับ แล้วก็เห็นเห็นผมแบบ คลิปอ่าเมื่อวานนี้อะไรเงี้ยนะครับ ที่บอกว่าเอออยากสนับสนุนให้ใช้โค้ดส่งฟรีมาเพราะลูกค้าจะได้จ่ายค่าจ่ายค่าของจ่ายอะไรได้ถูกลงเนาะมันไม่ต้องไปจ่ายค่าส่งนะ ก็โอเคอยู่นะครับ ถ้าติดตามในขอขอบคุณนะ นะครับ เนาะ อืม ปีสองพันแล้วมันก็ มันก็ไม่มันก็เลยเก้าแปดมาเยอะแล้วนี่หว่า จะลองไอ้ ไอ้ฝรั่งเศสกับบราซิลอยู่ไหม มันจะเป็นยังไงบ้าง อ้าวทำไมเข้า formation ไม่ได้วะ มันไม่ยอมให้เข้าอ่ะ ถ้าถ้าเล่นกับคอมไอ้เล่นอย่างเงี้ย <laughs> เวรกรรม เดี๋ยว เออ มันปรับ formation ไม่ได้เลยถ้ามันเป็นคอม เดี๋ยวผมขอเอาใหม่ อย่างนี้ต้องเป็นจอยจอยทั้งคู่ เนาะ อืม เอาใหม่ ลองดู เนี่ยนะครับ ลูกค้าสามารถใช้จอย เพย์ สอง เอาไปเอาไปใช้เล่นเล่นกับเครื่อง เพย์ หนึ่งได้เลยนะครับ เป็นจอยบังคับเนี่ยมันก็บังคับอะไรได้ปกติเลยนะครับ ปุ่มอะไรกดติดทุกปุ่มหมดแหละนะครับ คือมันไม่ได้มีปัญหาเลยนะ ก็คืออย่างที่ผมเคยแนะนำไปแล้วนะว่าถ้าลูกค้า อ่ามีเครื่อง เพย์ หนึ่งนะครับแล้วหาจอย เพย์ หนึ่งไม่ได้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้จอย เพย์ สองไปเลยนะ เพราะว่าผม test มามันไม่มีปัญหานะ อ่า ทีนี้เข้า formation ได้ละ เนาะ บาเตสดูกาลี่ อ่ะทำไมดูกาลี่กองหลังเหรอวะ แล้วก็บอง ลิซ่าลาซูตูลาม เปอร์ตี เดอชาม อองลี จอเกฟซีดานอเนลกา เลอเบิร์ฟ อ่า อะไรอ่ะ กาลองเบอร์เหรอ กาลองเบอร์ทำไมมันเป็นเปลี่ยนชื่อเป็นอย่างนี้วะ แล้วก็วีเอล่าอ๋อกาลองเบอร์อยู่นี่กาลองกาลองเบอร์อยู่นี่ นี่อะไรวะคันคันเวล่าอะไรวะ อันนี้ไอ้มิกกู มิกกูที่ที่ตอนนั้นเอ่อที่ตอนนั้นเคยมีประวัติว่า จะเป็นมิดฟิลด์ที่ดีรองมาจากซีดานอะ ชื่ออะไรมิกกูมิกกูมิกคูอะไรไม่รู้อะจำชื่อมันไม่ได้แต่จำได้ว่าเป็นมิดฟิลด์ เหมือนกับซีดานอะนะครับแต่เทียบซีดานไม่ได้นะแต่เขาเขาบอกมันก็ดีนะแล้วก็ปิแลส เตเซเก้ ดูดูมาลี่ วิลตอ นะแล้วก็ไอ้โกสำรองมันจะมีอะไรชื่อเลิฟมั้งคนหนึ่งไม่รู้คนไหนเลยไอ้นี่มันลาน่ากับลาบ้าอะไรเนี่ยนะ น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งมั้งชื่อเลิฟป่ะ เดี๋ยวมันชื่ออะไรวะผมจำไม่ได้วะ อืม ส่วนไอ้นี่ กองหน้าเป็นอะไรอ่ะ เอลบาจอนนี่เอลบานะจอนนี่เอลบากับ กับอโมโรโซ แล้วก็เซโรเบโตริวาโดเอเมลสันซัมปโยคาฟูยังอยู่ โรเบโตคาร์ลอส อันนี้อะไรวะ เซอร์โบอะไรวะซาโบ เอาเอาดานี่เอาดานิลเอาดานิล ไอ้นี่น่าจะดีด้ามั้งโกดีด้า อันนี้โกมาคอสมาคอสมาคอสหรือมาคุดก็ไม่รู้ อ่าโลโลโรนัลโดกลายเป็นตัวสำรองไปละ โอ้ยัง offense สิบเก้าอยู่เลยอะ speed ก็สิบเก้าอยู่โอ้ค่าพลังดีอะโรนัลโดแต่มันเอาไปเป็นตัวสำรองแล้วอะภาคเนี้ย นะเดนิลสัน เอ็ดมิลสัน แล้วก็อะไรเอดูเอดู ไอชื่อเอดูมั้งอเล็กซ์ อันนี้ เอ่อ อันนี้ไฟ ฟาวิโอคอนไซเซาเนาะ เอ็ดมิลสัน เอบามิลสัน คาคอฟ โอ้ยแล้วอย่างนี้มัน มันเอาโรนัลโดไม่ลงได้ไงหรออย่างเงี้ย ต้องเอาลงสิ อืม โอ้ยแล้วมันจะเตะไงวะเนี่ยมันเล่นสองคน ไอ้จอยนึงก็ฟรีเดีย ถ้าผมบังคับจอยนี้
画面
จอยนึงก็ฟรีเลยนะ
左から右へ攻めるのがフランス、反対に右から左へ攻めるのが
เนี่ย <laughs> จอยนึงก็ฟรีเลยเดีย อ๋อโรนัลโดมาแล้วเว้ย เอ้าเดินไปให้เขาโฉบเฉยเลย เดี๋ยว
ゼ・ロメウ。激しい攻防。
เอ้าติดอีกโมบังอีก
リバルド。
เอาจะให้โรนัลโดไม่ใช่อะไร
スペースを見つけた。シュート。
เข้าไหมไม่เข้า
うーん、横にそれてしまった。
อ่ะนะพอลองพอประมาณนะครับอ่ะให้ดูว่าเออแผ่น แผ่นเล่นได้นะครับไม่มีปัญหาเนาะ โอ้ย จุด อันนี้ เปลี่ยนจอ ว่า วงกลมไอ้กด ชัวร์กว่า เอ๊ะมัน มันใช้กดวงกลมตกลงเหรอวะเนาะ มันเอามาจาก เวอร์ชันอเมริกาไอ้เวอร์ชัน มันเอามาจากเวอร์ชันไอ้ไอ้ภาษาญี่ปุ่นแล้วก็แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนปุ่มเนาะมันเป็นวงกลมตกลงอ่ะ มันใช้เวอร์ชันญี่ปุ่น port มาแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนเรื่องปุ่ม หุ่นใน Final Fantasy ไอ้ภาคนี้มัน ตัวมันมันไม่เหมือน เอส ดี อ่ะ มันเป็นแบบ เอส ดี แบบป้อมป้อม อ้วนๆยังไงก็ไม่รู้ ปกติไซส์ไอ้ เอส ดี ของ Final Fantasy มันไม่ใช่แบบนี้นะ <laughs> ภาคนี้มัน อ่ะอ่ะโหลดเข้านั่นละ อืม อ่ะนะครับนะก็คือเนี่ยโหลดได้ไม่มีปัญหานะครับนะนะ พวกแบ็คไลออน อ่ะนะ ไปไป อืมเปิดเครื่อง PS2 เนาะ เปลี่ยนเปลี่ยนใช้จอ PS2 ก่อน การนี้ก็เนี่ยเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับนะ Dance Dance Revolution Extreme หนึ่ง นะเนี่ยเนี่ยดูข้างหลัง อันนี้ผมให้ดูพื้นหลังนะ ก็คือเนี่ย Dance Dance Revolution Extreme นะครับ ตรงนะ เล่นอะไร game mode
Let's D D Select the style. Single play.
เป็น
Select difficulty.
Standard Heavy Non-Stop Challenge Challenge เป็นไงวะ
This mode is difficult.
ไม่เคยลอง
It's showtime.
ไม่มีแรนดอมเพลงอะ คลิก
Challenging mode.
เออคราวที่แล้วเพลง ลองเกมเพลงก็โดนอยู่นะ ลองเกมเพลงผมก็โดนอยู่นะ อ้าวโอ้ย มันผิดกี่ทีวะเนี่ยไปเลยอะ
Oh,
โอ้
you couldn't make it. Thank you for playing.
โอ้ มันโหดอะไรขนาดนี้เอาแล้วไป save ด้วยนะ save ไอ้สกอร์ เอาไว้ด้วย มี new update อะไรมา เข้าไปดู save ด้วย <laughs> อ่านอัปเดตก็มันก็ save ให้เว้ย อ่านแล้ว Lesson Mode อะ Lesson บทเรียน หนึ่งสองสาม Section หนึ่งมีย่อยอีก นี่ก็ไม่มีอะไรเนี่ย แล้วตัดออกไปได้เหรออ๋อได้ได้ได้ สามสี่ครั้ง สี่ครั้ง เนี่ยเดี๋ยวมันมีเพลงอย่างเงี้ยผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะติดไอ้นี่เอานะ นะครับ ต้องต้องไอ้นั่นหน่อย ต้องตัดหน่อย นะ ครั้งที่แล้วติดอยู่ทีนึง เนาะ จะมีเรียน มีอะไรนะ เรียน เนาะ training mode เล่นเบาๆ ไอ้นี่ เสียวมันจะติดอะไม่ใช่อะไรหรอก พวกเนี้ย ติดอี ติดเวลาอัพโหลดแล้วติดติดลิขสิทธิ์เพลงนะ โอ้โห อะไรวะน่ะ เฮ้ย ผมดูไม่ทันนะถ้าอย่างเงี้ย ว่ามันต้องกดอะไรยังไง โอ้โห <laughs> มาเป็น เหมือนกับเป็นวงกลมรอบตัวเลย เต้นน่ะเหมือนกับถ้าถ้าเราไปไปเหยียบไปเหยียบแผ่นเต้นน่ะ โอ้โห โอเคนะพอประมาณนะครับนะโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมไปส่งให้เนาะ โอเคขอบคุณครับผม